สวัสดีนี่พี่ที่ช่องเนี้จะพามาชิมเหิืท่านจะอยู่แถวพ้นสิมวันเปิดท่านสูเปิดไม้เปินจะมี้เหืองวสเหอไก่และก็แฟหลู มามาลองชิมเลยมารสาติที่เป็นแล้วเลยมาเอาโลเ้าหัเปิดหันกับทายกับทายที่ 다음 영상에서 만요 จกมิ่อมนอื่นขอว่าเป็นเรื่องรสชาติก่อนรสชาติของน้ำซุปจะหอมน้ำซุปกระดูกวัวอาจารย์มีรสากรุกรอบเรื่องเส้นเนาะเส้นจะนุ่มแต่โบเมนนุ่มแบบเรียลๆจะนุ่มแบบเหนียว ชิ้นนัวจะเป็นชิ้นนัวรามวกมีความนัวแล้วก็ค่อยดีย so พวกเครื่องเชียงนอกพักกะบตไม่พักกะพวกจะมีพวกพักดองแล้วกะ็มัเคิดดอกนี้ที่ว่าแอดใหม่ห้านเพิ่นจะมีพวกหนึ่งเป็นพวกอันน ฝือนอพวกเส้นในใจจะมีฝือมีข้าวเปลือกฝือหมูไกง่งัวงจะมีพวกประเภทตำต่างๆแ,แล้วก็จะมีพวกยำมีพวกทอดขาไก่ทอดลูกสิ้นะจะมีพวกน้ำปักไม้ชุดตามฤดูกาลหลังจากที่เฮาซิ้เฟือไปแล้วต่อไปเขาจะมาสัมภาษณ์เจ้าของห้างัาห้างของเพื่อนนั่นมีชุดเดียนอะไรด้ยได้ชิดว่าชุดเดียนของห้างเฮามีอย่างไง เด่นของอาหารเ้าจะเป็นพุ้งลาแท้กระเปียกไก่ก็เป็นกระเปียกไก่หลาแท้วัตถุดิบของเฮาจะสดไม่ทุกมือนอกจากมีอาหารเ้ายังมีประเภทเซนมีเพิองงวเฟืองไกล่ลากระเปียบปลาเส้นมีเหลืองแล้วก็มีอันประมาณตอนสวยมาเา้าจะมีตำหมงงักงแล้วก็ยยำน้ำหวานพอหวานทางอาหารเ้านี่จะนิ่ม เห็ดเองเป็นก้วยเสื่อมมันเสื่อมทุกอย่างที่เราเป็นเครื่องเสื่อมนี่เราจะเห็ดเองทุกอย่างก๋วยทางหารเท่าจะมีโปรโมชั่นเปิดหาดใหม่สั่งเฟอร์ถ้่วหนึ่งจะได้นากเก๊ก้วยจอกนึงฟี 감찬 트러노포이 가서 시선을 끌고 싶어 내가 보기 싶은 버리고 내걸 주고 싶어 그래 할 말은 하고 살고 싶어 그래 그래서 내게 욕을 하나 어나 살아 하고 싶어 너도 나라도 니고날 말야 나 나라라도 날아가고 싶어 일이라도 리고 마다 나나 일을 하기 싫어 이게처럼 일만 하면 고장나기싫어